สวัสดีค่ะ JK โน นะคะ วันนี้นะคะ JK โน พาทุกคนมารับชมเป็นบ้านเดี่ยวนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นบ้านสร้างใหม่นะคะ บ้านมือหนึ่งเลยนะคะ พิกัดอยู่ที่หนองกระทุ่มนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ใกล้โรงพยาบาลนะคะ ใกล้ถนนสุระนะคะ เพียง สอง กิโลเมตรค่ะ ใกล้เทอร์มินอลนะคะ ยี่สิบเอ็ด เนาะ โคราชนะคะทุกคน ใกล้เดอะมอลล์โคราชนะคะ เนื้อที่นะคะ เนื้อที่ของบ้านหลังนี้นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบ ตารางวานะคะ ขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ อยู่ในย่านของชุมชนนะคะ อยู่ในเขตเมืองนะคะ แหล่งทำมาหากินกันเลยทีเดียวนะคะ ค่าโอนนะคะ คนละครึ่งนะคะทุกคน ราคาอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง ล้านบาทนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาดำเนินเรื่องเอกสารให้ทุกขั้นตอนนะคะ จนจบงานเลยนะคะ ฟรีค่ะ ดำเนินการฟรีนะคะทุกคน แต่ราคาบ้านอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง ล้านบาทนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มาแนะนำกันไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หากท่านใดสนใจก็ติดต่อไปได้ที่เบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ บ้านเดี่ยวสร้างใหม่นะคะ บ้านมือหนึ่ง สำหรับคลิปนี้นะคะ JK โน ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ พบกับ JK โน ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ